สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เตรียมจัดส่ง ต้นผักหวานบ้านพันธุ์เขาชะเมาให้กับลูกค้านะคะ โอ้โหลม บรรยากาศลมแรงมากเลยนะคะวันนี้อากาศเย็นแล้วนะคะ อากาศหนาวแล้วนะคะ ลูกค้าก็ยังสั่งเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะคะ เป็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ พันธุ์เขาชะเมาค่ะ ผักหวานบ้านนะคะ ยังมีคนต้องการเอาไปปลูกแล้วก็ทำอาหารนะคะ ผัด นะคะ ผัดใส่น้ำมันหอยนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าก็สั่ง 200 ต้นนะคะ เพื่อไปปลูกนะคะ นี่ ใบก็สวยงามมากๆนะคะ ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็โตเร็วค่ะ นี่นะคะ ห่อใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถุงละ5ต้นนะคะ ถ้าใส่เยอะมันจะแน่นไปนะคะ สวัสดีนะคะ พี่กบนะคะ ห่อให้กับ ลูกค้าอย่างสวยงามทีเดียวเลยนะคะ โอ้โห ถ้าเอาลงดินนี่นะ ยอดนี่น่าจะแตกสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ พร้อมปลูกแล้วนะคะ ผักหวานบ้านพันธุ์เขาชะเมาค่ะ อันนี้เป็นแบบต้นนะคะ จัดส่งให้กับลูกค้านะคะ ที่สั่ง เข้ามานะคะ นี่ใส่ถุงเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ขนาดอยู่ในถุงนะคะ ดูยอดของเขา โอ้โห สวยมากนะคะ ถ้าลงดินจะขนาดไหนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่อุดหนุน ทางไร่วิบูลย์เพ็งนะคะ เนี่ยดูใกล้ๆเลยนะคะ ยอด เขาอวบมากเลยนะคะ ถ้าลงดินเนี่ยนะ จะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปใส่ลังนะคะ ให้กับลูกค้า แล้วก็จะไปส่งให้กับลูกค้าเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณลูกค้านะคะที่ เข้ามารับชมนะคะ ถ้าสนใจหรือจะสอบถามเอาไปปลูกนะคะ ก็เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เตรียมจัดส่งให้กับ ลูกค้าก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ